ยะศัพท์ บ้างเล็กน้อยคือในอิตถีลิงเอกวัจนะจตุวิภัตฉัฏฐีวิภัตเอกิสสาสัตตมีวิภัตเอกิสัง ทวิศัพท์ในสามลิงอุภาสองในสามลิงแจกอย่างนี้พาหุวัจนะปาทามาที่หนึ่งทเวอุโภ ทุติยาที่สองทะ อุโภตาติ ที่สามทวีหิ โพหิจตุถีที่สี่ทวินนังอุพิน ปัญจ ที่ห้าทวีหิอุโภหิฉัตถีที่หกทวินนังอุปินนังสัตตมีที่เจ็ดทวีสุ อุโภสุ ติศัพท์แจกอย่างนี้ปุงลิงอิทธิลิงนาปุงสกะลิงพาหุวจนะ ปาทามาทิ
โอ้มีมันมีแต่พระหูอย่างเดียวเลย
พหุวจนะ เมื่อเขาเขียนย่อครับ พหุวจนะปาทามาที่หนึ่งตะโย ติดโส ตีนี้ทุติยาที่สองตะโย ติดโส ตีนี้ตติยาที่สามตีหิตีหิตีหิจตุถีที่สี่ตินนางตินนันนางติดสันนางตินนางตินนันนาง ปัญจมีที่ห้าตีหิตีหิ
ตีหิชาติ
ที่หกตินนางตินนันนางติดสันนางตินนางตินนันนางสัตตาที่เจ็ดตีสุตีสุตีสุ จตุศัพท์แจกอย่างนี้ปุงลิงอิทธิลิงนาปุงสกาลิงพาหุวจนะปาทามาที่หนึ่งจัตตาโลจตุโลจตัต
โส
จัตตาลิทุติยาที่สองจัตตาโลจตุโลจตัสโสจัตตาลิตาติ
ยา
ที่สามจตุหิจตุหิจตุหิจตุถีที่สี่จตุนังจตัสสันนังจตุนัง ปัญจมีที่ห้าจตุหิจตุหิจตุหิฉัตถีที่
หก
จตุนังจตัสสันนังจตุนังสัตตมีที่เจ็ดจตุสุ
จตุสุจ
ทุสุ ปัญจ ในสามลิงแจกอย่างนี้พหุวจนะปาฐามาที่หนึ่งปัญจ ลบโย ทุติ
ยา
ที่สองปัญจ ตติยาที่สามปัญจหีไม่ทีฆาจตุถีที่สี่ปัญจันนังปัญจมีที่
ห้า
ปัญจหิชาติที่หกปัญจันนังสัตตะ
มี
ที่เจ็ดปัญจสุไม่ทีฆาตั้งแต่ชาหกถึงอัฏฐาลสะสิบแปดแจกอย่างนี้ เอกูนาวิสาในอิติลิงแจกอย่างนี้เอกวจนะปาฐามาที่หนึ่งเอกูนาวิสังลงนิกาหิตทุติยาที่สองเอกูนาวิสังตติ
ยา
ที่สามเอกูนาวิสายาจตุติที่สี่เอกูนาวิสายาปัญจมีที่ห้าเอกูนาวิสายา จัตถิ
ที่หก
เอกูนาวิสายาสัตตมีที่เจ็ดเอกูนาวิสายาตั้งแต่วิสายี่สิบถึงปัญญาสาห้าสิบแจกอย่างนี้ตั้งแต่เอกูนาวิสติสิบเก้าถึงอาถาติงสติสามสิบแปดและตั้งแต่เอกูนาจัตตติหกสิบเก้าถึงอัฏฐานาวุติเก้าสิบแปดแจกตามแบบอีกาลันในอิทธิลิงรติตั้งแต่เอกูนาสัตถีห้าสิบเก้า
ถึง ถึงอาสะ
ถึงอัฏฐสัตถีหกสิบแปดแจกตามแบบอีกาลันในอิติลิงนารี ปุราณสังขยา นับในลิงทั้งสามอย่างนี้ปุงลิงอินที
อิง
นาปุงสกาลิงคำแปลปาทาโมปาทามาปา ธามังที่หนึ่งทุติโยทุติยาทุติยังที่สองตติ
โย
ตติยาตติยังที่สามจตุโถจตุถีจตุถาจตุถังที่
สี่ปัญจโม
ปัญจไมปัญจมาปัญจมังที่ห้าฉัตโถ ฉัตถีฉัตถาฉัตถังที่หก สัตตโมสัตตมีสัตตมาสัตตมังที่เจ็ดอัฏฐโม อัฏฐมีอัฏฐมาอัฏฐมังที่แปดนวโมนวมี นวมานวมังที่เก้าทัสโมทัสมีทัสมาทัสมังที่สิบเอกาทัสโมเอกาทัสีเอกาทัสิงเอ
กา
ทัสมังที่สิบเอ็ดทวาทัสโมภารสโมทวาทัสีภารสีทว
วา
ทัสมังภารสมังที่สิบสอง เตระสโมเตระสีเต ระสมังที่สิบสามจตุทัสโมจตุทัสสีจตุทัสสิงจตุทัสมังที่สิบสี่ปันนารสโมปันนารสีปันนารสิงปันนารสมังที่สิบห้าโสรสโมโสรสีโสรสมังที่สิบ สัตตารสโมสัตตารสีสัตตารสมังที่สิบเจ็ดอัฏฐารสโม อัฏฐารสีอัฏฐารสมังที่สิบแปดเอกูนวีสติโมเอกูนวีสติมาเอกูนวีสติมังที่สิบเก้าวีสติโมวีสติ
มา
วีสติมังที่ยี่สิบปุราณาสังขยานี้เป็นคุณนามแจกได้ทั้งสามลิงและเป็นเอกวจนะอย่างเดียว สัพพนามสัพพนามนั้นแบ่งเป็นสองคือปุริสสัพพนามหนึ่งวิเศษณสัพพนามหนึ่ง วิปุริสสัพพนามนั้นเป็นศัพท์สำหรับใช้แทนชื่อคนสัตว์และสิ่งของที่ออกชื่อมาแล้วข้างต้นเพื่อจะไม่ให้เป็นการซ้ำซ้ำซากซากนับตามบุรุษที่ท่านจัดไว้ในอาขยาตเป็นสามคือตะศัพท์หนึ่งตุมหาศัพท์หนึ่งอัมหาศัพท์หนึ่งวิเศษณาสัพพนามนั้นคล้ายๆกับคุณนาม
แต่มีวิธีแจก
ไม่เหมือนคุณนามแบ่งเป็นสองคืออนิยมหนึ่งนิยมหนึ่ง ศัพท์เหล่านี้คือยาอัญญาอัญญาตาระอัญญาตมาปาระอาปาระกาตาละกาตามาเอกาเอกจาอุปยะสัพพะกิงเป็นอานิยมตาเอตาอิมาอามุเป็นนิยม ยาศัพท์นั้นพิจารณาเห็นว่าไม่เป็นอานิยมแท้ทีเดียวพอเข้ากับตุมหาอัมหาศัพท์ก็ได้แต่เมื่อประสงค์แปลยาศัพท์ว่าใด แล้วก็ดูเหมือนเป็นอานิยมแท้วิเศษณาสัพพนามสองอย่างที่กล่าวมานี้เป็นสามลิงแจกได้ทั้งสามลิง ในสัพพนามทั้งปวงไม่มีอาลาปนา วิธีแจกปุริสสัพพนามตาศัพท์ในพวงลิง
แจกอย่างนี้
เอกวัจนาพาหุวัจนาปฐมาที่หนึ่งโส เต ทุติยาที่สองตังนางเต เนตติยาที่สามเตนะ
เตหิ
จตุติที่สี่ตัสสะอาสาเตสังเตสานังเนสังเนสานังปัญจมีที่ห้าตัสสมาอาสมาตัมหาเตหิ ทีที่หกตัสสะอาสาเตสังเตสานังเนสังเนสานังสัตตมีที่เจ็ดตัสสมิงอาสมิงตัมหิเตสุ พอแล้วเนาะ
โอ้ มันนะแต่ละบท